สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้จะพาลูก
ไปเก็บ
ไปกินข้าวนอกบ้าน โอ้แล้วอยากว่า
มะม่วง
เดี๋ยวนำกันไปเลยครับกินนี่ยังพุ่นเป้าหมายอยู่พุ่นพุ่น พุ่นเดี๋ยวเตรียมโตครับ
เราไปดูกันว่าเราจะไปกินอะไร
ลุย ไปลุยกันเลยทางเลยเนี่ย
ไปเลย
แล่นเมื่อกี้เมื่อย ส่งเมื่อยก่อนเด้อถามหาอยู่ นี่แนวสิมาเอาพี่
เป็นแซ่บครับพี่น้อง
เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บวะแต่เบิ่งเด้อเฮาสิหาวิธีเอามา อันนี้คือบักม่วงน้อยครับ
ปีนบ่
แต่สิเอาไปกินจังไดนี่จังเบิ่งเด้อว่าวิธีสิเอาจังได เฮาสิไปเอามา มาเบิ่งก่อนเอาหน่วยสุกมาเฮ็ด สำหรับคนอีสานทั่วไปถ้าเป็นคนอีสานแท้ๆนี่รู้จักว่ามันเอามากินจังได แต่ว่ารอบนี้เฮาสิเอามากินให้เบิ่งว่ามันต้องเฮ็ดจังไดครับ
คนในเมืองกินบ่เป็นนะจ๊ะ
เห็นบ่ หาวิธีเอาคนพี่น้องมันสูง ว่าสิปีนมั้งครับนี่ปีนขึ้นไปแต่ว่าก็
เดี๋ยว พอได้
อันตรายเดี๋ยวไปหาไม้ก่อนไม้ก่อน ออกไอ้โก้ไปอยู่นู่น พ่อจะพุด หาวิธีเอาคนพี่น้องมันสูง ว่าสิปีนมั้งครับนี่ปีนขึ้นไปแต่ว่าก็
พอได้
อันตรายเดี๋ยวไปหาไม้ก่อนไม้ก่อน
จิ้งจอก ปลาระวัง เอ้ยอะไรเนี่ยไปรัดดู
ความเชี่ยวชาญพี่น้องแต่ว่าต้องระวังครับผม
แล้วก็
เตรียมตัวมาจากสิ่งนี้ไม่ได้ปีนมาหลายปีแล้ว
จะมาจ้ะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยป๊าป๊าทำไมตื่น
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยป๊าป๊าทำไมตื่นกัน
นี่เขาเอิ้นมะม่วงกะล่อน
เอาไหม
มะม่วงกะล่อน
กลัวพี่กลัว
อย่าว่าแต่คนครับมะม่วงเด้กะล่อนครับผม สมครับ ถ้าเป็นน้อยๆผ้าเครื่องครับมันประวาน นี่ครับ
ไม่ผมกลัวชนะผมกลัวชนะ
มาแล้วครับ มาแล้วแนวที่เขาไปหาเนี่ยเพีย บักม่วงครับ บักม่วงน้อยบักม่วงน้อยครับเอ้ยบักม่วงน้อย มึงรู้ว่าพี่น้อง ม่วงน้อยดินี่ มุมกล้องครับเขาขอเขามาเบิ่งดูม่วงหน่อยได้หลายนี่ดูพี่น้องโอ้ยสุดๆเลยได้พี่ นี่ครับ โอ้ยปีนไหลพี่น้องเอ้ย เมื่อยละเอ้ยเมื่อกี้นี่ มาที่นี่วิธีกิน มีวิธีกินเด้ อันดับแรกล้างมือก่อนต้องดูแลความสะอาดหันหลังมา พอดีพี่จนครับหันหลังมา โอ้ล้างมือล้างมือล้างมือก่อน ล้างมือค่ะเชื่อ ทำความสะอาดมือก่อนครับเพราะว่ามือนี่เป็น เอียงก่อเขาเอิน ปัจจัยหลักเลยมือนี่ ติดต่อมากก็คือมี ขออนุญาตว่างตรงนี้นะครับพี่น้อง ไว้ตรงนี้ก่อน
อ๋อเลือดออกเยอะแล้ว
นี่ครับพี่น้อง เนี่ย พี่ อุ่นใหม่ๆได้พี่น้องนี่อุ่นใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวให้พี่น้องเบิ่งก่อนว่าเฮาจะกินกันยังไงครับ นี่ บักม่วงหน่อย อันดับแรกปาดก่อนครับ ปาดก่อน
เดี๋ยวเนี่ย
ปาดก่อนครับพี่น้องเอาหัวออก เอาหัวออกก่อนครับนี่ เอาหัวออก ซูมเข้ามาเห็นป่ะครับนี่ ซูมเข้าเบิ่งดูเอาหัวออกครับพี่น้องนี่ เสียดายในนะครับในมันจะใหญ่ครับม่วงน้อยนี่ เบิดต้นนี้ผลมันน้อยครับแต่ว่าในนี่บ่สมซื้อเลยครับ เห็นบ่พี่น้องในมันออกมาแล้วพี่น้อง ในมันออกมาแล้ว
มันเลี้ยงเลย
พี่น้อง มันเขาไล่ขวงเกือบตายมั้ง ยี่ พี่ กูอยากพาก เอ้า นั่งเบิ่งให้หยังครับก็บ่เฮ็ดครับบัดนี้
ทำไม่เป็น
เอ้าเฮ็ดบ่เป็นยังไง เนี่ยเบิ่ง
ไม่ต้องบอก
เลือกหน่วยแซ่บๆมาเลือกหน่วยแซ่บๆมา
กินแล้ว กินแล้วย่ำเว้น
บ่โอ้ย
เฮ็ดเองนำ
เฮ็ดดูบัดนี้เอาเฮ็ดสู่พอต้องดู นี่เนี่ยยัดพี่น้องเบิ่งเอาข้าวเหนียวไปแล้วมั้งครับ ข้าวเหนียวเรือนี่ กินเข้าปากก่อน เอานิ้วโป้นะครับนิ้วโป้นิ้วโป้เด้ ยาวนิ้วสิเอานิ้วโป้ ยัดบัดนี้โอ้ยพี่น้องก็ตึกใจอะไรบ่ เอาอีหยังมาแลกกับบ่ยอมเขาจะว่า ปีละเตี้ยบักม่วงหน่อย แต่กูมือนี่ก็หายากอยู่ครับ หายาก คันคนอีสานอีหลีนี่เขาจะดูดนิ้วก่อนเนี่ย มะม่วงนี่มันกิน หน่วยต่อคนเท่านั้นแหละครับ ลูกสาว
ยัง
เกียมๆได้ลูกออกอากาศ
ออกไม่ออก
มันยังบ่ทันได้ง่อมบันไดยังมีรสเปรี้ยวอยู่นิดนึงครับ เพราะว่า เข้าไปบังคับมันสุก สั้นหรอ แต่ว่ายามมื้อเช้าโดยปกติก็สิมี มันหล่นน้ำพื้นอยู่
บ่ออก
บอกก็บ่ได้กินแล้วจ้า เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวพ่อเฮ็ดให้ เขาต้องพับเด้ พับก่อนอันดับแรก แล้วก็หีดมันขึ้นหีดมันขึ้น รอบแรกเด้ครับรอบแรก
ตอนนั้นหนูก็ทำ
รอบที่สองครับบัดนี้เขาจะปากเข้ากันไปเลย โอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้ยในก็บีบบ่ออกว่าซั่น ลูกก็ได้ครับ
ไข่เม็ดอ่ะ
เอาบ่นี่เอาบ่
ม่วงกระล่อนนี่
เอาบ่ในนี่
เอา
เอาในบ่ไปรีวิวบ่
กินโหลด กินโหลด
เอาอีกแล้ว ส่วนไรกับ
ข้าวบัวใส่น้ำติ
เอาใส่ที่หลังแล้ว
ปะ
เดี๋ยวจะผู้มักเราของปากน้องพรกันเฮ็ดแบบธรรมชาติก่อน กินง่ายๆครับพี่น้อง
เฮ้ยมีด บักม่วงกะล่อนบักคือหวานเลย
เสียบ่ นี่แหละครับวิธีอีสานพี่น้องต้องบุกอุ่น มันมีเรื่องเล่าพ่อก็สอนลูกแต่จะได้ เรื่อยๆมา จักหน่อยบักม่วงพันธุ์นี่ผมว่าติดถือหน่วยละ5 บาทจักหน่อย เอาดีตัว
จิ้มไหม
เอาตัวสั้น มาแซ่บแล้วชิมรส งัดเข้าไปข้าวเหนียวห่อนๆถือกันแห้งพี่น้องโอ้ยเพื่อน ว่ามันส่วนลวดเด้มันเป็นวิธีเข้าใจบ่พี่น้อง เอาวะ เอาบ่ต่อบ่
บ่ กี่เดียว
ขี้เดียดคือหลาย สมัยก่อนยำข้าวป้อนพุ่นน่ะ <laughs> เอาไหมพี่น้องเดี๋ยวจะรีวิวอีกจักหน่วยครับเดี๋ยวจะไป แต่ที่ตนผู้ถือกล้องมันยังดอก บ่หวานลงเลยครับผู้ถือกล้อง โอ้ย ลูกสาวมีการป้อน โอ้ยกินได้บ่นอข้อแกงมื้อเช้าก็คือกัน บ่สามารถสิ ยัดแต้นกันได้ ผมบอกเลยว่าม่วงหน่อย ประเภทยัดทิมไว้ให้ผมกินนี่อย่าไปยัด ผมบ่กินกินบ่ได้ นี่ครับยัด ผมจะเอาให้ผมพี่น้องเบิ่งใกล้ๆมันต้องสิเด้ ยัดเด้พี่น้องนิ้วโป้เด้ นิ้วโป้ถนัดสุดแล้วพี่น้อง จับให้มัน นี่ประคองครับเทคนิค ประคอง นี่ครับพี่น้องคนอีสาน โอ้ย
ก็ไม่ได้ร้อนเลย
มันแสบดีนะ ว่ามันขี้เดียดเด้บ่ได้มาให้ขี้เดียดกันได้เรื่องนี้สิ
ไม่ร้อนหรอก ปั้นไปทีเดียวเลย
ซุ่มไปกิน แนวอื่นเทลงโต๊ะเขายังกินได้นี่แซ่บ
ป้าเดี๋ยวทำหวานแม่เลย
แซ่บหลาย
จะทำบาป
เป็นนะครับลูก
เวลกูดปูดปูด
ไม่ได้ปูดก็ปูดว่ะ
เวลกูดเป็ดเป็ด
แซ่บปะ
สุดยอด
แม่นอยู่บ่ ปลากินในมันส้มๆนิดหน่อยนี่ เหมือนเดิมครับ นี่ โอ้ยฤดูกาลม่วงน้อยมาก
ปลาเห็ดจังนี่
แซ่บหลายพี่น้อง บอกเลยแซ่บอีหลี มัน รสชาติมันอาจจะบ่เลิศเลอ perfect หรอกแต่ว่า เรื่องเล่าของมันที่อยู่ข้างในนี่มันดี
ง่าย
สมัยก่อนนี่ เฒ่าแม่ผมนี่ทิ่มให้ซี่หน่วยนี่แล้วเลยนี่ แต่กี่หวานอำลำหน่วยไงยัดได้ฮอด3เทียหน่วยหนึ่ง สมัยก่อน แต่ปานนั้นก็ค่อยรู้คุณเขาคุณน้ำ คุณยาสอน ว่าคนเหนียวห่อนสะอ่อนคนเหนียว
ใครย่า ย่า
ยานะ
แม่ของปู่เหรอ
แม่ของพ่อนี่แล้ว
ย่าเหรอ
ทดสอบภาษาอีสานวันละคำพี่น้อง เกิบ
รองเท้า
ส่ง
กางเกง
ส่งใน
กางเกงใน
โอ้ยเก่งเว้ย อีเกิ้ง
ตะวัน
เอา แม่นบ่อีเกิ้ง
เดือนดาว
ดวงดาวจังไดอีเกิ้งนะ
เอ้ย ดวงจันทร์
เออก็ต้องดวงจันทร์ส่วนตัว
ไม่น่า
อีเกิ้งตะวันว่าซั่นโอ้ย
ตะดวนยังว่าเลย
หมู่บ้านยังย่องว่าเก่งอยู่ แซ่บหลายพี่น้อง เดี๋ยวเก็บอาวุธก่อนอันตราย
ล้างเถอะ
มื้อนี้ สิลาพี่ลาน้องไป นะครับมื้อนี้มาเบิ่งวิธีสารให้กินมะม่วงหน่อยแล้วกินแบบง่ายๆบ่ต้องไป พิธีพิถันหลายพี่น้องปิดกับเขานี้ลูกก่อนแก้มบวมละ เดี๋ยวสิไปเบิ่ง
กินแบบเดียวเลย
เรื่องเล่าของในนี่มันหลายก็เลยฝากพี่ฝากน้องแค่ได้เห็นซื่อๆดอกครับว่าเฮาอยู่จั่งซี้อีหลีกินจั่งซี้อีหลีแต่ตะกี้ก็บ่ค่อยมีโรคมีภัยหลายคืออย่างสมัยนี้ แต่กูมื้อนี้เฮ็ดอิหยังก็ต้องระมัดระวังหน่อยโรคภัยไข้เจ็บมันหลาย
ยาตกกะ
เนาะ อิหยัง ปัจจิมาบ่บอก สิลาพี่ลาน้องไปครับจังไดฝากตอน ช่องน้อยๆของผมแหน่ เฮ็ดให้พ่อได้กินฮอดเย็นฮอดซ่าน ฝากแหน่เด้อ เมียบอกว่าบ่แม่นส่งแตกดอกบ่ทันได้แตกบ่ทันได้แตก ฝากพี่ฝากน้องตอนช่องน้อยๆไว้แหน่ซื้อช่องอิหยังครับ
อีสานพอกระเทิ
ซื้อช่องอิหยังจ๊ะ
น อีสานพ่อกระเทิน
โว้ยอิหยังฟูออกมามันน่ะ นี่แหละ โอ้ย
อีสานพ่อกระเทิน
รักษาภาพลักษณ์เจ้าของแหน่
ตามภาษาอีสานพ่อกระเทิน
แม่นครับฝากติดตามหน่อยเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ กดอิหยังเนี่ยก็มันมีแต่กดเนี่ย กดนั่นละ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe และก็กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ
แมน กับช่อง อีสานพอกระเทิน
อีสานพ่อกระเทิ น
ฝากพี่ฝากน้องตอนนี้นะครับเด้อสำหรับวันนี้ ลากันไปก่อนครับผม
ครับพี่น้องมาแล้ว มาจากบ้าน ฮ้อนๆ เนี่ย วัตถุดิบ พระเอกของเราเนี่ย พระเอกของเรา โอ้ โห แซ่บ